เล่นเกม Forest Dance นะคะ จากค่ายโจ๊กเกอร์เนาะเอ้ย ไม่ใช่โจ๊กเกอร์ Fun Game โอ้ย ไปเรื่อยเลย นี่เอามาห้าร้อยนะ มีกี่ลายเนี่ยสี่สิบเราก็ต้องเปิดละ อุ้ย แรงมากอะสิบก็พอเนาะ นี่ มีสี่สิบลายก็เยอะอยู่นะ ก็หวังว่าจะดีนะ ขอร้องล่ะ เข้าเลยปะล่ะ เข้าเลยปะล่ะ มันช้าว่ะ อะไรพวกเนี้ย แล้วเราชอบเล่นแบบ อันนี้ไปเลยละกัน โอ้ย หมุนก็ช้า อะไรก็ช้า อะไรก็ไม่รู้ ได้ยังได้ไม่เต็มยี่สิบเลยให้ตายเถอะ โอ้ ไอ้นี่ยังช้าเลย กลับขึ้นไปสี่ร้อยได้ก่อนนะ นี่ได้อะไร โอเค สองสองสอง ต้องสองไปเลยอ่ะ กด spacebar ก็ไม่ได้อีก หกร้อยนี่ก็ได้อยู่ร้อยนิดๆนะ เรามาห้าร้อยนะคะ กดเลย ลีลาเหลือเกิน หมุนเองเร็วกว่านะ เอาจริง อุ้ย ขอโทษค่ะ <laughs> ได้สองร้อยแล้วนะอันนี้ กดเองไวกว่า มันไม่มีแบบ speed ให้อ่ะ ได้มาอีก เท่าไหร่เอ่ย สองร้อยห้าสิบ โอเค เป็นแปดร้อยแล้วนะ ลาย พอลายมันเยอะโอกาสเข้ามันยังพอมีไง เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ แปดร้อยเนาะ หกสิบ นี่กลับมาแปดร้อย you win wonderful ใน free game อ้าว ได้ free game ห้าครั้ง อ๋อ scatter โอ้ ไม่ได้ดูเลย ลายตาไปหมดเลยนะคะ อ้าว ชักช้าเหลือเกิน ไม่เข้า อืม หมดแล้วเนี่ย แทบไม่ค่อยจะเข้าอะไรเลย free game total bonus หกสิบ เก้าสิบ อ๋อ ได้ตรงนี้อีกได้มาร้อยหนึ่งเหรอ เหรอวะ เราจะลอง เอ้ย ผิด ดันขึ้นสักนิด โห สักนิดยี่สิบแล้วไป ยี่สิบแล้วไป คือไปร้อยเลยอะ ลองปะล่ะ ดีๆแล้วกันนะ ขอร้อง นี่ สองร้อย ขอร้องละพันหนึ่งถึงไหมวะ ไม่ถึงเก้าร้อยนะขาดอีกยี่สิบเองอะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย